วันนี้เสียงดังหน่อยนะท่านผู้ชมวันนี้อัดคลิป วันนี้เราจะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับ การทำโทษประหารนักโทษที่แปลกที่สุดและขยะแขยงที่สุดอ่ะขนลุกมาก เรื่องที่จะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การ ทำโทษพวกนักโทษโดยการเอาเรือพายอ่ะมาลำหนึ่ง แล้วเอานักโทษอ่ะใส่ไปในเรือนะท่านผู้ชม แต่ก่อนที่นักโทษจะใส่ลงไปในเรือเนี่ยเขาเอาน้ำผึ้ง ทาไปที่ตัวแล้วก็ทาไปที่หน้านักโทษอ่ะ คือการทำโทษแบบเนี้ยมันเป็น ของชาวเปอร์เซียสมัยก่อน คือการทำโทษแบบ ขยะแขยงอ่ะแล้วขนลุก โดย เอานักโทษเนี่ย ทาน้ำผึ้งแล้วก็ทาหน้าแล้วก็จับลงไปนอนในเรือแล้วก็ ในเรือหรือว่าในไม้โอ๊กเนี่ยแหละแล้วก็จะปิดฝาเขาจะมี